เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี hack popcat นะครับ hack แล้วก็แก้นะครับ เวลา hack ครับ มันจะขึ้นมาว่าเป็นตาแดง ผมจะสอนแก้ตาแดงนะครับ ก็คือวิธีแก้ตาแดงเป็นอย่างนี้ครับอยู่นี้ ตอนนี้คือถ้าคลิกเยอะๆมันจะเป็นตาแดงนะครับ ก็ให้กดไปที่ตรงตัวล็อกตรงนี้ครับ อันต่อไป ก็กดไปที่คุกกี้นี่ครับแปะ in use แล้วก็ allow ตรงนี้ครับ แล้วก็ popcat dot click แล้วก็ไปที่คุกกี้ แล้วก็ไปที่บอทตรงนี้ครับ อันอื่นก็เปิดไปครับ แต่วิธีลบตาแดงคือตรงบอทตรงนี้ครับ แล้วก็กด remove ครับ ไปเลย นี่ครับ ตาแดงก็ยังอยู่ เอ้ย ไม่ครับ กด เอฟ ห้า หรือกด reload ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ popcat เราจะกลับมาเป็นปกติแล้วครับ แล้วผมจะไปอีกอันหนึ่งเลย อันเลยเนาะ คือก็จะใช้วิธี hack ต่อมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธี hack นะครับ นั้นก็ไปเลยตัดภาพไปเลย ตอนนี้ครับ เราก็อยู่กันที่หน้า Popcat ในอีก ไอ ดี หนึ่งที่ได้น้อยกว่านะก่อนหน้านี้ผมใช้ auto click แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว กดขั้นตอนแรกคือกด เอฟ สิบสอง นะครับ ไอ้ตรงนี้หรือว่าจะขึ้นยังไงของแต่ละคนช่างมัน ตรงมันจะตอนแรกยังไม่ได้ทำอะไรเป็น element ก็กดไปที่ console แล้วโค้ดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ดูดีไฟถ้ามันไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะแปะให้ครับ เดี๋ยวจะหาวิธีทางเอาไฟล์ให้อ่ะ ก็คือเอาโค้ดตามนี้ Control V ไปเลยครับ แล้วก็ Enter แล้วจะคลิกรัวๆเลยครับและอย่างหนึ่งครับ ถ้ามันเป็นตาแดงปุ๊บเราก็แค่ไปดูที่คุกกี้แล้วเราก็ลบตามวิธีนั้นนะ ผมขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับ บาย